ตัวอย่างก็คือ
ไวๆนะ
โอ้ย เวลาเวลา สวัสดีครับวันนี้พบว่าสายเหลืองแล้วอ่ะมาวันนี้มีเกมเล่นสนุกสนุกกันวันนี้มันเป็นเกมทายคำนะครับกติกาก็คือจะแบ่งเป็นทีมทีมละสองคนนะครับให้ใบ้คำนะครับใบ้คำก็คือหมวดหมู่ตาม สิ่งของผลไม้อะไรต่างๆนานานะครับแล้วแต่จะกำหนดนะครับก็คือจะแบ่งเป็นทีมทีมละสองคนเอาเชิญครับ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 เข้ากล้องหน่อยเร็วเร็วเร็วสมาชิกอ่ะก็จะมีสมาชิกประมาณนี้นะครับ
Okay. Okay.
อ่า
สวัสดีครับ
แล้วก็ ช่างกล้องด้วยนะครับแนะนำตัวหน่อย
อ่าผม
ออยครับ
ขับรถอะไร
วอซิตครับ
เบิร์ดครับ
ขับรถอะไร
มอไซค์ครับ
พูดดังๆหน่อยสั้น
มอไซค์ครับ
มอไซค์ที่อะไรอะ
ผ่าน
แฮมเครื่องบินเจ็ตเหมือนเดิมครับ
ล้ำ
หกห้าศูนย์ครับ
เฮ้ยวันนี้มีสมาชิกใหม่ฮะ
เจ็ด
รวมเลย
เจ็ดแสนหก
นะครับผมก็บอลวีโฟเจ้าเดิมนะครับก็คือกติกาก็คือจะแบ่งเป็นทีมทีมละสองคนนะครับใบ้คำ
Okay.
ฝั่งที่คนใบ้นะครับห้ามพูดนะครับอ่าส่วนคนทายเนี่ยพูดได้ไม่จำกัดจับเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับใครทาย ได้จำนวนเยอะที่สุดนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนใบ้นะครับอยากจะพูดนะครับอ่าคน
Okay.
คนตอบนะครับจะต้องโดนวิปครีมนะครับ แปะหน้านะครับตัวอย่างก็คือ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่าง
ได้จริง
อันนี้คือตัวอย่างนะครับก็คือถ้าอยากจะให้ คน คนใบ้นะครับพูดนะครับก็คือต้องโดนก่อนนะครับหนึ่งแปะนะครับอ่ะโอเครางวัลนะครับรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศก็คือนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าอันนี้จ่ายจริงนะครับไม่มีไม่มีเฟกนะจ่ายจริงๆนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมแล้วมาเริ่มกันเลยครับเอาครับเดี๋ยวมาจับคู่กันว่าใครจะได้คู่กับใคร สัญชาตญาณเอาหนึ่งเอาได้ออกหนึ่งสองสาม
อ่ะมา
เฮ้ย
ไปก่อน
สี่คนก็น้อยออกไป
เอาเลย
ไวๆเลย
เอาอย่าง
เอา
โอ้
เฮ้ย แค่นี้จับคู่ไม่ได้
มาใครจะเป็นคนเล่นคู่แรกเอาเอามาสามคนสามคนเอานะออกใครจะเล่นเป็นคู่แรกสามคนแต่มึงสามคนเอาสามคนมึงก็ได้มึงก็ได้เอาเจก็ได้อ่ะใครก็ได้เอา เอา
ไปก่อน
เล่นก่อน อ่ะ ทีมสองนะครับเล่นเป็นอันดับสองเดี๋ยวให้คนออกคนแรกเริ่มก่อนคู่ใคร อ่ะนะครับ
เปิดหมวดหมู่
เดี๋ยวผมจะเปิดหมวดหมู่ให้นะครับมีคำอยู่สิบคำก็คือสิบคำนี้เดี๋ยวจะให้
Okay.
จะใครจะทายก่อน
หาทางก่อนละ
ส่งมาก่อนก็ได้
โอเค
อ่ะอันนี้คนทายก่อนนะอ่ะเต็นเป็นคนทายก่อนนะครับอ่ะ
ถ้าผิดโดนไหม
ฮะ
ถ้าตอบผิดโดนไหม
อะไรนะ ตอบผิดไม่โดนตอบผิดไม่โดนแต่สามารถขอตัวช่วยได้นะครับอ้าวตัวช่วยมา
มันมีแค่สิบคำเองอะ
อ่ะตัวช่วยถือรอเลย
มา
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว
โอ้ แล้ว
โอ้ใจเย็น
โอ้แล้วเบือง
อ่ะ การขอตัวช่วยนะครับเพื่อที่จะให้ คนใบ้เนี่ย พูดได้ คนทายจะต้องเป็นคนบอกว่าขอตัวช่วย
กินไหม
อ่ะคนใบ้ถึงจะพูดได้แต่ถ้าคนใบ้พูดออกมาก่อนขอตัวช่วยเอามาอีกอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแฮม
กินไหม กินไหม
นี่นะฮะ
เย่
อ่ะก็ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะประมาณนี้อ่ะเราจะเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
ประกบคู่เลยประกบคู่
กูว่ากูโดนแน่เลยสัส
อ่าเอาเป็นเอาเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกัน
เออ
โอเค
อ่ะมีอยู่สิบอย่าง
อ่ะ
นะจะเริ่มมาจากอันไหนก่อนก็ได้นะครับเป็นหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีอยู่สิบอย่างอ่าเดี๋ยวเราจะให้ทาย
ไม่เห็น ไม่เห็น
อ่า
เดียว
เอาให้นาทีเดียวนาทีเดียวอ่ะ
โอเค
พร้อมบอกว่าพร้อมแล้วก็เริ่มใบ้ได้เลยนะครับห้ามพูดนะ
อ่ะ ได้
ห้ามพูดนะ
พูดโดนคนพูดโดน
อันนี้อยู่ฝั่งนู้น ห้ามพูดนะ
คนพูดโดน
อ่าถ้าพูดออกมาปุ๊บโดนก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เยี่ยแล้วกูท่าทาง
อ่ะ เอานะหนึ่งสองสาม
เออ อยู่ในบ้านเอาเป็นว่า
พูด
ตู้เย็น
โดนโดนโดน โอ้
เช็คเอ้าเลยบอกว่าแบบ
อะ แบบอ่ะก็ห้ามพูดไงใบได้ท่าทางคืออะไรก็ได้เออ
ครับ ท่าทาง
อยู่ในบ้าน
เอาเร็ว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 ยังยังเวลาเดินอยู่
อ่า
โอ้ย
โทรทัศน์โทรทัศน์
ไม่เขาบอกว่าพูดได้พี่พูดได้แต่ว่าอย่าให้โดนคำนั้น
ทีวี แอร์
อ่ะหนึ่งหนึ่ง
แอร์ อะไรวะ
โอ้
โอ้พี่แม่งยาวไป เอางี้นะ
ขวดน้ำ ยังวะฟาดก่อนได้ปะฟาดก่อนได้ปะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัดคัดคัด
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
พี่จับมาในชั่วโมง
ไม่เป็นไรมึงก็นับไปสิเออเหลือเวลาเท่าไหร่
อ๋อ
ไอ้เอ
เหลือสิ้บวินาที
ย อ่า
ไปดิเฮ้ย
หก ห้า
ไอ้เหี้ยจะไม่ไงวะ
โอ้ยอย่าไป
สามครับสองหนึ่งหมดแล้ว
ข้ามข้ามอ่า
โทรศัพท์
โดน โดนก่อนเลย
ไม่ใช่
โอเคหมดเวลานะครับทีมเต็นท์กับ ทีมเต็นท์กับอ่าออยนะครับได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับอ่ะต่อไปนะครับรอบที่สองของทีมออยกับเต็นท์นะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
อยากอาบน้ำ
เริ่มเป็นรอบที่สองนะครับเพื่อความกดดันในทีมต่อไปเวลาเล่นต้องเล่นนะ <laughs> ใครชนะนะครับรับรางวัลนะครับใครแพ้
โดนน้
โดดน้ำนะโดดน้ำนะครับอ่า อ้าวโอเคนะครับ
ครับ
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
ำพร้อมค่ะ
Okay.
เริ่ม
หนึ่งสองเริ่ม
เอ้า เครื่องเสียง เอา
ที่จริงมันควรจะพูดได้นะแต่ว่า
เป็นไง
เอาเอานี้ก่อน
ห้ามพูดคำคำนั้นอ่ะ
ตู้เย็น
อ่าหนึ่ง
โทรศัพท์
สอง
เหี้ยง่ายจัง
ทีวี
สาม
เหี้ยเท่ โอ้ยติดแม่งได้เนี่ยพันหนึ่งเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ประตู
ไม่ใช่
อ่ะกล่องสี่เหลี่ยม ติดกุญแจแล้วก็ฟัง
ทำแล้วเนี่ยทำแล้วเนี่ยทำแล้วเนี่ย
อย่างอื่นได้ไหม
เอาอยู่นี่ไง
อ้าวโดน
อ่าหมดเวลา
โอ้ล้างให้ด้วย
พี่ล้างให้ด้วย
ตัวตัวช่วยได้ใช้ได้แค่คำต่อคำนะครับอ่าต้องมีข้อจำกัดหน่อยอ่าต้องมีคำต่อคำนะอ่าโอเคอ่ะ
พูดนะครับ
อันนี้หมวดเครื่องแต่งกาย
Okay.
ไอพี่มันดูมันดูง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไม่ใช่
ไอ้ไปก็ถูกแล้วถูกแล้วคนไป
ไม่แล้วมัน
ง่ายนะ
อ่า อันแรกนะครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันง่ายง่ายจริงแต่กูจะพูดไม่ถูกว่ามันคืออะไร
เออ
เออ
พร้อมยัง
ไม่เป็นไรเอาคล้ายคลึงคล้ายคลึงเดี๋ยวบอกได้คือได้อ่ะนะ
โอเคได้
คล้ายคลึงได้คือได้อ่ะโอเคพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมยังครับ อ่าเกิน
ไม่โดน
อ่า
สามคำจะไม่โดนอะไรนะครับอ่าแต่ถ้าสามคำยัง
แต่ถ้าสามคำก็โดนอยู่
อ่า
โดนอยู่นะครับอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะ
พร้อมยัง
นี่เนี่ยเป็นโหมดเครื่องแบบนะครับเครื่องแต่งกายอ่า อาจจะสับแบบเฉพาะนิดนึงนิดนึงแต่อนุโลมก็ได้
ชี้อะไรได้หมดใช่ไหมชี้อะไรได้หมด
ได้หมดได้หมดนะครับอ้าว
อ่า
จีจีน้ำ
อ้าว พร้อมนะครับอ้าวหนึ่งสองเริ่ม
เสื้อผ้า
โอ้โห
โอ้ง่ายจังวะ
เสื้อผ้าอยู่แล้ว
ต้องเจาะจงนิดนึงเจาะจงนิดนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
เสื้อใน โต๊ะ อะไรอะ ไอ้ที่แตะนมอะไรก็เรียกบาร์
เออ
อ่าโอเคหนึ่ง
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเอาอะไรจิ้มอ่ะพี่มา
ไปรีบ
อ้าวเร็วๆนะครับเร็วๆนะครับ
อะไรวะ
เอา
เร็วๆนะครับเร็วๆนะครับ
เอาเลยนะ
มันไม่เป็นคำอ่ะ
เอาอะไร อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอคนเดาไม่อยากเดาใจ
กู
เนี่ย
จะขาด
ว่ากูโดนมามึงนี่แหละ
อะไร
เดี๋ยวคัดได้ไหม
ไม่ได้มันเป็นเกม
ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วเร็วเร็ว
มันเป็นเกมมันเป็นเกม
เอา เอา
อันเนี้ย
อะไร สลีป
ไม่ใช่
อะไรอะ อะไรมึงอย่างเงี้ยคืออะไร
หก
นี่ไงไอ้เนี่ยเนี่ย
ห้า สี่
สลิป
สาม
ไม่ใช่
เกงยีน
สอง หนึ่ง
เกงขาสั้น
ศูนย์หมดเวลา
เออเวลา
ไม่เดี๋ยวผมยังไม่รู้นี่ไง
ไม่เกี่ยว
เอาไม่ได้ก็ถือว่าหมดเวลา
คืออะไรวะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติอะลองลองให้เจนดูฮะ
เออ
อ่ะ
ไหน
อ่ะ
จะรู้ไหมคำข้างหน้า red skirt เลย
อ่ะ
ก็บาร์
อ่ะบ่าก็ถูกไปแล้วไง
เสื้อเดทก็คือเหมือนแบบเป็นกระโปรง
เออ
มันมีคำแปลอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออมีคำแปลงอยู่ข้างหลังกูให้มึงดูข้างหลังนี่กระโปรงเออ
เออ โอ้
ตอนแรกนึกว่า
เสื้อคลุม
ตอนแรกนึกว่าจะง่ายเลยเห็นเห็นภาพแล้วบอกว่าเสื้อเสื้อในกางเกงในอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ อ่ะ
เสื้อผ้ามาเลย
อ่ะสลับกันสลับกันอ่ะนะครับรอบที่สองของทีมอ่าเจดกับเฟิร์สนะฮะอ่ะ เริ่มนะครับอ่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย อะไรวะ อะไร
อ่ะ
เสื้อเชิ้ตนะ
อ่ะ
เสื้อเชิ้ตนะ
อ่ะ
เสื้อคลุม เสื้อฮู้ด
อ่ะให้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 อ่ะ
อ่าอ่าอ่าไปหนึ่ง โอ้โห
กางเกงยีน
อ่ะให้ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอะเอาอะ
ชิบหายแล้ว กดรถไม่ได้เลย
อะไรก็ได้เร็วๆอะไรก็ได้
อี
ไหน รออยู่เนี่ย
ใจเย็นนะทุกคน
มันยากอยู่ผม
เปลี่ยนได้ปะ
เอาไป
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอาไปเอาไปอันเดิมอันเดิมอันเดิมเอา
เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง
เฮ้ยอย่ามือปิ้ง
หนึ่งศูนย์
อย่ามือปิ้ง
หมดเวลา
อ่าหมดเวลาหมดเวลา
เอาล้าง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 
มาแล้วนะ
อร่อยวะ
เอาคือตอนนี้สรุปคะแนนนะครับทีมของอ่าเต็นท์ได้ไปสี่คะแนนนะครับรวมก็คือออยไทยกับเต็นท์ไทยนะครับรวมกันได้ไปสี่คะแนนตอนนี้
Okay.
เจดกับเฟิร์สนะครับได้สามคะแนนนะครับทายไป <laughs> เอาแล้ว มาลุ้นคู่สุดท้ายครับ
หนักๆเลยคนสุดท้ายหนักๆเลย
โอ้โห อ่ะ
อันนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะพี่
ไม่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 ใช่แอลกอฮอล์มันเป็นหม้อเครื่องดื่ม
เอาละไม่ได้ มันหมดเครื่องดื่ม
หม้อเครื่องดื่ม
โอ้โหโคตรยาก
ยากชิบหาย
แล้วมันเป็นขวดเหมือนกันนะ
มันมันก็มีหมดอ่ะ มันก็มีหมดอ่ะ
ท้าทาย
ไอ้กูโดดน้ำก่อนได้เปล่า
เอา
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ อ่ะมาโอเคพร้อมนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม
เงาะเงาะ แตง กล้วยกล้วย แตงโมแตงโม มะพร้าวมะพร้าว ชักชัก
ช้างมาไง
ว้าว
ส้มโอ ทุเรียน
เออทำอะไร เย้ย
มะนาว ส้มจี๊ดส้ม เงาะ
อ้าวอะไรอะไร
ส้มโอแตงโม
โอ้ สี่
อันนี้คุณจะตอบได้ตอบไหม
สาม สอง
เงาะ
หนึ่งศูนย์
เหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ยมือ
องุ่น
เฮ้ย มองไม่เห็นเลย องุ่นอะไรอะไร
องุ่นไง
สามคะแนนแล้วนะเนี่ย
เอ้ยโอเค
ไม่ได้ขิงนะ เอาเอารอเอาเอายัง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มึงมึงเล่นกันแล้วกู
อันนี้อะไรกะเพราอ่ะ
โอเคมามามาโอเคพร้อมนะสาม
เดียว
สองหนึ่งเริ่ม
มะนาว ส้ม
ไอ้
แตงโม
อะไรมันสับวะนะ
ขอตัวช่วยเลยขอตัวช่วยเลยตัวช่วยเลย โอ๊ยเอาละ
พูดได้ขอตัวช่วย
ไม่ได้
พูดได้พูดได้
พูดได้ส้มตำอ่ะส้มตำอ่ะ
มะละกอมะละกอ
เออ
เออ
ก็สาวอันอื่นไง
อันนี้พูดไม่ได้แล้วต้องขอตัวช่วยได้
ไม่ได้เลยนะ
ก็ข้ามไง
หนึ่งอัน
อ่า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  อะไรวะอะไรวะ ฮะ ลูกกระตา
แก้วแก้วมังกร ควยกล้วยเอ่อ
เปลี่ยนเลย
ฟุตสลัดเมลอน แตงโม แตงโมเอ่อ มะนาว ส้มโอ
ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์
อ้าว
ใครน้อยสุด
winner ครับผม
ล้างก่อนล้างก่อนเดี๋ยว
วิน
เอาพี่
สรุปกูชนะจริงป่าวะเนี่ย winner ครับผมก็เป็นฝ่ายชนะนะครับก็ไอสัตว์
ใครแพ้โดดน้ำ เอาคืน
ได้คืนนะครับ โอเคเราก็เป็นฝ่ายชนะนะครับคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือทีม
ไอ้เฟิร์ส
ขอเสื้อ
อ้าวเตรียมตัวครับเตรียมตัว
โอ้โห ลองด้วยคนลองคนลองด้วย
เราไปดูเลย ผู้แพ้ต้องรับผิดชอบนะครับอ่าผู้แพ้ต้องรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบการ รับผิดชอบการโดดน้ำอ่าเราเราไปดูเราดู เราไปดูทีมแพ้นี่ทีมชนะ win win แล้ว
คนลองเดียวโดนเพิ่ม
ไปครับ
นึกว่า
ว่ายน้ำเป็นเป้า
เป็นเป็น
ไปก่อน
ลงไปแล้ว
เรียบร้อย
ลงไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยเอาละครับก็วันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะครับก็ทีมชนะไม่ได้ทีมชนะเลยก็ได้เงินนะครับทีมแพ้ก็จะเป็นแบบนู้น เอาละครับแล้วติดตามคลิปหน้าด้วยกันบ๊ายบาย